สวัสดีค่ะเด็กๆ อ่า วันนี้คุณหัวข้อที่คุณครูจะสอนคือเรื่องการอ้างเหตุผลนะคะ การอ้างเหตุผลจะประกอบไปด้วยสองส่วน คือ หนึ่ง ส่วนที่มันเป็นเหตุนะคะ เหตุทุกเหตุครูจะให้เป็น P ครูมีเหตุสามเหตุครูจะเป็น พี หนึ่ง พี สอง พี สาม ถ้ามีร้อยเหตุก็ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง พี เอ็น นะคะ และส่วนที่สองเราเรียกมันว่ามันว่าผลครูให้เป็นตัว Q นะคะ ในการหาเรื่องความสมเหตุสมผลเนี่ยนะคะ เราจะจัดข้อความให้ทุกข้อความเนี่ยให้เหตุทุกเหตุอยู่ในรูปและ ผลอยู่ในรูปถ้าแล้วนะคะ ฟังนะคะ เอาเหตุทุกเหตุมาเชื่อมด้วยและ เอาผลมาเชื่อมด้วยถ้าแล้ว นักเรียนคะ พอทำแล้วนะคะ ถามว่ามีอีกวิธีวิธีอื่นไหมมี มีอีกวิธีอื่นก็คือพิจารณาจากรูปแบบความสมเหตุสมผลนะ อันนี้ให้ให้เป็นวิธีที่หนึ่งนะคะ หนึ่งนี่วิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองก็คือ พิจารณาจากรูปแบบความอ้าวรูปแบบ รูปแบบการอ้างเหตุผล การอ้างเหตุผลนะคะนักเรียนคะในที่นี้ครูจะสอนนักเรียนการนำไปใช้เลยก็คือว่าครูจะสอนเฉพาะเอาเหตุทุกเหตุมาเชื่อมด้วยและเอาผลมาเชื่อมด้วยถ้าแล้ว และแบบนี้ครูไม่สอนเหรอ นักเรียนคะครูว่ามันรูปแบบเนี่ยมันจะมีหลายบรรทัดให้เธอจำมาก ซึ่งมันจะมีทั้งหมดตั้งเจ็ดข้อครูว่ามันทำให้เราเปลืองสมองเปล่าๆนะคะ ถามว่าใช้แบบนั้นได้ไหมได้ถ้าเธอจำได้นะคะ นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ ในหัวข้อรูปแบบการอ้างเหตุผลมันจะมีทั้งหมดเจ็ดแบบ แต่คุณครูไม่อยากให้นักเรียนไปจำค่ะ มันเสียเวลา เสียเวลาในการจำ ทำแบบเอาเหตุทุกเหตุมาเชื่อมด้วยและเอาผลมาเชื่อมด้วยถ้าแล้วจะง่ายกว่านะคะ โอเคนะคะ ทีนี้เอามาเชื่อมด้วยถ้าแล้ว ถ้า ฟังนะคะ ถ้าเหตุหรือสิ่งที่กำหนดเนี่ย มันส่งผลให้เกิดว่ามันเป็นจริง เราจะอ้างว่ามันสมเหตุสมผล แต่ถ้าทำแล้วทำให้ถ้าเหตุส่งผลให้เกิดผลไม่จริง เราจะเรียกว่ามันไม่สมเหตุสมผลนะคะ อ้าว ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันสมเหตุสมผลหรือเปล่านะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ว่าครูจะมันมีวิธีทำให้เธอเช็คว่ามันสมเหตุสมผลได้ยังไง อ่ะครูมีตัวอย่างนะคะ อ่ะมีตัวอย่าง ครูบอกว่าครูสอนเธอว่ายังไง เอาเหตุทุกเหตุ มาเชื่อมด้วยและเอาผลมาเชื่อมด้วยถ้าแล้ว เหตุครูมีอะไรบ้าง เหตุครูมี P แล้ว not Q มีอีกไหม มีนะคะ ก็เอามาเชื่อมด้วย P เอาผล มาเชื่อมด้วยถ้าแล้ว ซึ่งผลครูคืออะไร not Q นักเรียนคะในการตรวจสอบว่าสมเหตุสมผลหรือไม่ ก็คือให้เราตรวจสอบว่ามันเป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่นะคะ การตรวจสอบว่าเป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่ก็คือ การทำว่าให้อยู่ในรูปการขัดแย้งนะคะ ถ้าทำแล้วมันขัดแย้งก็คือสมเหตุสมผล แต่ถ้าทำแล้วมันไม่ขัดแย้งก็แสดงว่ามันไม่สมเหตุสมผลนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ เราจะทำให้มันอยู่ในรูปการขัดแย้งนะคะ ถ้าทำฟังนะ ถ้าทำแล้วขัดแย้งแปลว่าสมเหตุสมผล แต่ถ้าทำแล้วไม่ขัดแย้งแปลว่าไม่สมเหตุสมผลนะคะ เด็กๆ อ่า มาดูนะคะ อ่า ครูไม่เชื่อว่าเนี่ย ว่ามันสมเหตุสมผล ก็คือครูต้องทำให้มันขัดแย้ง มันอยู่ในรูปอะไร ถ้าแล้ว ขัดแย้งก็คือต้องทำให้มันเป็นเท็จ อ่า มาดูซิ คุณต้องการทำให้มันเท็จ ก็คืออันนี้อยู่ในรูปถ้าแล้ว ก็คือหน้าจริงหลังเท็จนะคะ อันนี้คือก้อนหนึ่ง แต่ในนี้มีสองก้อน เชื่อมด้วยและก็ต้องทำให้มันเป็นจริง จริงนะคะ ในนี้มีสองก้อนก็แสดงว่าก้อนนี้ก็ต้องจริง ก้อนนี้ก็ต้องจริง จริงและจริง จริงและจริงนะคะ จริงและจริงจะต้องได้จริงตรงกลางนะคะ โอเคนะคะ อ่ะ อย่างนี้แปลว่าคุณครูได้ค่า Q แล้ว Q ครูจะต้องเป็น T เพราะ not T ได้ F อ่ะ มาดูอันนี้มันตั้งอยู่โดดๆเลย P ก็ต้องเป็นอะไร เป็น T แปลว่าคุณครูได้ค่า P ได้ค่า Q แล้วเอามาเติม P ครูเป็นอะไร P ครูเป็น T Q ครูก็เป็นอะไร T แต่เรามี not T ข้างหน้าใช่ไหมคะ เอา not ลงมา ได้อะไร ได้ F เอามาเชื่อมกันด้วยถ้าแล้ว ถ้า T แล้ว F นะคะ ถ้า T แล้ว F คือตรงนี้นะคะ เด็กๆ ถ้า T แล้ว F ได้อะไรคะ ได้ F เกิดอะไรขึ้น มันเกิดการอะไร มันเกิดการขัดแย้ง ขัดแย้งนะคะ ขัดแย้งก็แปลว่าไม่เป็นสัจเออขอโทษ ถ้าเกิดการขัดแย้งแปลว่ามันเป็นสัจจนิรันดร์ ถ้าเป็นสัจจันก็แสดงว่าเพราะฉะนั้นมันสมเหตุ สมผลนะคะ เอาใหม่อีกรอบ เอาเหตุทุกเหตุมาเชื่อมด้วยและ นี่มีสองเหตุมาเชื่อม ผลมาเชื่อมด้วยถ้าแล้ว เราไม่เชื่อว่ามันสมเหตุสมผลก็คือต้องทำให้มันเป็นเท็จนะคะ การทำให้มันเป็นเท็จก็คือทำให้เกิดการขัดแย้งหรือไม่นะคะ อ่ะฟังนะคะ คุณไม่เชื่อว่ามันเป็นจริง คุณก็ต้องทำให้มันเป็นเท็จ โดยก้อนเนี้ย ก้อนทั้งก้อนนี้จะต้องเป็นจริง ก้อนนี้ก็จะต้องเป็นเท็จ อ่า เท็จก็คือแสดงว่า Q ครูได้ T อ่า not T ได้ F ใช่ไหมคะ ต่อไป P ก็อยู่ก้อนเดียวโดดๆเลย อยากให้มันเป็น T ก็คือ T เป็นจริง แสดงว่าครูได้ค่า T กับค่า เอาค่า P กับค่า Q ก็เอามาเติม เติมตาม ฟังนะคะ สิ่งที่สร้างเอามาเติม ถ้าเติมแล้วเกิดการขัดแย้งก็แสดงว่าไม่สมเหตุสมผล แค่นี้เองค่ะ เอามาดูข้อต่อไป ไม่ต้องสนใจนะคะว่าเรามีเหตุกี่เหตุ มีร้อยเหตุก็เอามาร้อยเหตุ แต่เหตุทุกเหตุต้องมาเชื่อมด้วยแหละ เหตุครูมีอะไรบ้าง มีอีกไหมอ่ามี ใส่เหตุแต่ละเหตุด้วยวงเล็บด้วยนะคะ อ่ามีอีกไหม มีคือ P แล้ว Q แล้วครูสอนบอกว่ายังไง เอามาเชื่อมด้วยอะไร เชื่อมด้วยถ้าแล้วผลคืออะไร R นะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะต้องไม่เชื่อว่ามันเป็นจริงก็คือต้องทำให้มันเป็นเท็จ ก้อนนี้จะต้องเป็น F ก้อนนี้จะต้องเป็น T เพราะมันอยู่ในรูปถ้าแล้วไง เพราะมันอยู่ในรูปถ้าแล้ว ถ้าแล้ว ถ้าแล้วคือถ้าจริง หลังเท็จนะคะ อ่า ในนี้มีสามก้อนนะ สามก้อนคือตรงไหน ตึ๊บ ตรงนี้ ตึ๊บ ตรงนี้ แล้วก็ตึ๊บตรงนี้ ทุกก้อนจะต้องเป็นอะไรคะ ทุกก้อนจะต้องเป็นจริง จริง ก้อนนี้จะต้องเป็นจริง ก้อนนี้ก็จะต้องจริง ก้อนนี้ก็จะต้องเป็นจริง อ่า ครูได้แล้ว R R คืออะไร R คือ F อ่า มาดูตรงนี้มันอยู่โดดๆ อ่า แสดงว่ามัน ครูอยากให้มันเป็น T แสดงว่าก่อนหน้านี้ Q จะต้องเป็น F นะคะ Q จะต้องเป็น F ครูได้ค่าอะไรบ้างแล้ว ครูได้ค่า Q กับค่า R อืม ครูมาเติมตรงนี้ R ครูได้แล้ว R คือ F ทีนี้ครูอยากให้ก้อนนี้มันเป็นจริง อยากให้ก้อนนี้เป็นจริง แสดงว่าครูจะต้องให้ P เป็น T เพราะ not T ได้ F F ไป F ได้ T นะ แต่ถ้าครูให้ตรงนี้เป็น F not F มันจะได้ T ซึ่งถ้าเราสร้างตรงนั้นแล้วตรงนี้มันจะไม่ได้ สิ่งไหนที่เราสร้างต้องทำให้มันเป็นไปตามสิ่งที่เราสร้างนะคะ อ่า อันนี้คือคุณครูสร้าง ค่าสร้างนี่มันต้องเป็นไปตามตามนี้อยู่แล้ว จากนั้นแสดงว่าคุณครูได้ค่าทุกค่าแล้วนะคะ P ครูเป็นอะไร P ครูเป็นจริง Q ครูเป็นอะไร F เกิดอะไรขึ้นคะ เชื่อมด้วยถ้าแล้วมันได้ F ถ้ามันได้ F แปลว่าอะไร มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดการขัดแย้ง ขัดแย้งแปลว่าอะไร ขัดแย้งไม่เป็น ขัดแย้งแปลว่าเป็นสัจจนิรันดร์ ถ้าเป็นสัจจนิรันดร์ เพราะฉะนั้นก็คืออะไรมัน สมเหตุสมผล เอาไหมนะคะ ถ้าขัดแย้งสมเหตุสมผลนะ ถ้าไม่ขัดแย้งก็คือมันไม่เป็นสัจจนิรันดร์ ก็คือมันไม่จริง มันไม่จริงก็คือไม่สมเหตุสมผล จะไม่ง่าย ขัดแย้งคือเราไปทำเป็นเท็จไม่ได้ ถ้าทำเป็นเท็จไม่ได้ก็คือมันเป็นจริง ถ้ามันเป็นจริงก็คือมันสมเหตุสมผลแค่นั้นเองค่ะ นะคะ ค่ะ ว่านักเรียน capture นะคะ อ่า ผมไม่ยกตัวอย่างเยอะนะคะ มีแค่สองหน้าเอง อ่า เหมือนเดิมค่ะ เอาเหตุทุกเหตุมาเชื่อมด้วยและ มีเหตุกี่เหตุช่างหัวมัน ใส่ไปเลย มีอีกไหม มี อ๋อ ขอโทษ ขอโทษ ผิด และ not R ผลคืออะไร ผลคือ P นักเรียนคะ เรามีอยู่สองก้อน ก็คือก้อนนี้กับก้อนนี้ มาเชื่อมด้วยท่าแล้วต้องการให้มัน เราไม่เชื่อว่ามันเป็นจริงก็ต้องทำให้มันเป็นเท็จ เท็จของท่าแล้วคือถ้า ถ้าข้างหน้าจริง ข้างหน้าจริง ข้างหลังเท็จนะคะ ในนี้ก็มีอีกสามก้อน คือก้อนนี้ ก้อนนี้ เชื่อมแล้วต้องได้จริง แสดงว่าแต่ละก้อนจะต้องเป็นยังไงคะ ทุกอันเชื่อมด้วยและ และ ก็คือต้องให้มันเป็นจริง ก็คือก้อนนี้จะต้องได้ ก้อนนี้จะต้องเป็นจริง ก้อนนี้ก็จะต้องเป็นจริง ก้อนนี้ก็ต้องเป็นจริง อ่ะ ได้ค่า P แล้ว P กูเป็นอะไร P กูเป็น เขียนถูกไหมอ่ะ P กูเป็น F นะคะ เอามาดู ครูอยากให้ก้อนนี้เป็นจริง แสดงว่า R ครูจะต้องเป็น F นะคะ R ครูจะต้องเป็น F แล้วไงต่อ ครูได้ R เป็น F นะคะ อยากให้ก้อนนี้เป็นจริง แสดงว่า Q ครูจะต้องเป็น F ครูเป็นจริงไม่ได้ค่ะ ถ้าตรงนี้ครูเป็นจริงเมื่อไหร่ ก้อนนี้จะกลายเป็นเท็จทันที แต่ครูอยากให้มันเป็นจริง อันนี้สิ่งที่เราสร้าง เราสร้างอะไรต้องสร้างให้ตามนั้นนะคะ ไม่มีสิทธิ์ไปเปลี่ยนถ้าเราสร้าง จากนั้นครูได้ พี คิว อาร์ แล้ว พี คิว อาร์ แล้ว เอามาใส่ นี่แหละค่ะ ตรงที่คำว่าเอามาใส่นี่แหละค่ะ ที่เราจะต้องพิสูจน์ Q ครูเป็นอะไร Q ครูเป็น F P ครูเป็น F F ไป F ได้อะไร F ไป F ของท่าแล้วก็ได้ T เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นคะ ขัดแย้งไหม ขัดแย้งไหมคะ ไม่ขัดแย้ง ถ้าไม่ขัดแย้งเพราะฉะนั้นอะไร เพราะฉะนั้น ไม่สมเหตุสมผล แค่นี้เองค่ะ ข้อนี้ง่ายนะ เห็นไหม การมีหลายๆเหตุ ไม่จำเป็นว่ามันจะยากนะคะ มันอาจจะทำให้เราทำง่ายขึ้นก็ได้นะคะ มาดูข้อสุดท้าย อ่า ก่อนอื่นหนูต้องแปลงประโยคข้อความเหล่านี้ ให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะ มีกบร้อง มีฝนตกนะคะ กบร้อง มีฝนตก อ่า ถ้าครูให้กบร้องเป็น P ฝนตกเป็น Q อ่า ดูนะคะ ฝน มีฝนตก ฝนตกคืออะไร Q ฟืนเปียก อ่า ไม่มี ก็ต้องเป็นตัวใหม่ก็ต้องเป็นตัว R นะคะ ก็มีอะไรอีก ฟืนเปียก ฟืนเปียกก็คืออะไร R ไฟไม่ติด นักเรียนคะ เราจะไม่สร้างประโยคปฏิเสธนะคะ คำว่าปฏิเสธก็คือมันมีคำว่าไม่เนี่ยนะคะ ห้ามบอกว่าเป็น S ขึ้นมา คือมันจะไม่มี มันมี P Q R แล้ว ฟืนเปียก เป็นฟืนไม่เปียกเป็นประโยคใหม่ ประโยคใหม่ แล้วก็ให้เป็น S แต่มันเป็นประโยคปฏิเสธก็นิเสธ S นะคะ เราจะไม่สร้างประโยคนิเสธด้วยตัวแปรขึ้นมาลอยๆนะคะ ถ้าประโยคปฏิเสธเธอต้องใส่ not ขึ้นไปทันที อันนี้ฟืนไม่ติดเป็น not S แสดงว่าฟืนติดต้องเป็น S ค่ะ อ่า กบไม่ร้อง กบไม่ร้อง เรามีกบร้อง กบร้องเป็น P กบไม่ร้องก็เป็น not P อ่า ดังนั้นครูมาเขียนประโยค ให้เป็นสัญลักษณ์นะ P แล้ว Q อันนี้คืออะไร Q แล้ว R แล้วนี่ล่ะคะ อันนี้ก็เป็น R แล้ว not S อันนี้ก็เป็น S นะคะ อ้าว กูบอกแล้วไม่ต้องสนใจ มันจะหลายตัวก็ช่างหัวมัน P แล้ว Q และ Q แล้ว R และ R แล้ว not S อืม อืม เชื่อมด้วยผล ผลคืออะไร not P นะคะ ฟังนะคะ เราจะไม่เชื่อใช่ไหม ครูสอนแล้วว่าเราจะไม่ เราจะไม่เชื่อ ว่ามันเป็นจริงก็คือทำให้มันเป็นเท็จ ข้อนี้คือข้อหนึ่ง ข้อนี้ข้อหนึ่ง อ่า ก้อนนี้จะต้องเป็น T ตัวใหญ่นะคะ T หน้า T หลังเท็จนะคะ แสดงว่า P ครูจะต้องเป็นอะไร มันถึงจะได้เท็จ P ครูจะต้องเป็น T นะคะ เพราะ not P not T จะได้ F อ่า ครูได้ค่า P แล้วนะ ต่อไป มี P P อยู่ก้อนไหนเอ่ย ได้ P แล้ว P ครูมาก้อนนี้ P ครูเป็นอะไร T อ่า ดูนะคะ ในนี้มีสามก้อน คือก้อนนี้ ก้อนนี้ แล้วก็ก้อนนี้ ก้อนทุกก้อนของครู ก้อนทุกก้อนของครูจะต้องเป็น T เป็น T เป็น T เพราะทุกตัวเชื่อมด้วยและ ทุก ก้อนนี้จะต้องให้มันเป็น T แสดงว่าทุกก้อนจะต้องเป็น T เหมือนกัน ดังนั้นถ้าคุณครูอยากให้ทุกก้อนนี้เป็น T แสดงว่า Q Q ครูจะต้องเป็น T เท่านั้นเป็น F ไม่ได้ เพราะถ้าครูเป็น F เมื่อไหร่ก้อนนี้จะไม่จะไม่ได้ T นะคะ อ่า เนี่ยค่ะ ต้องเป็น T และ T เท่านั้นถึงจะได้ T เธอจะใส่ตรงนี้เป็น F ไม่ได้เด็ดขาด ถ้าครูถ้า F เมื่อไหร่เธอจะไม่ได้ T นะคะ อ้าวมาดู ต่อไปคุณครูได้ค่าอะไรแล้ว คุณครูได้ค่า Q Q ครูเป็น T ครูอยากให้ก้อนนี้เป็น T เหมือนกัน อยากให้ก้อนนี้เป็น T แสดงว่า R ครูจะต้องเป็น T นะคะ R ครูจะต้องเป็น T R ครูจะต้องเป็น T เดี๋ยวนะคะ มันเป็น F ไม่ได้ เพราะถ้ามันเป็น F เมื่อไหร่นะคะ ก้อนนี้มันจะไม่ได้ตามที่เราต้องการ ต่อไปครูใส่ค่า R เป็น R เป็นอะไร R เป็น T ครูอยากให้ก้อนนี้เป็น T แสดงว่า S ครูจะต้องเป็น F เพราะ not F ได้ T นะคะ อ้าวทำออกมาแล้ว not F ได้ T T ไป T ได้อะไร T ไป T ได้ T เกิดอะไรขึ้น ขัดแย้งไหม ไม่ขัดแย้งนะคะ มันไม่ขัดแย้ง ถ้าไม่ขัดแย้งก็แสดงว่าเป็นอะไรเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ไม่สมเหตุ สมผล โอเคนะคะ ไม่ขัดแย้งแปลว่าไม่สมเหตุสมผล อ่ะ นักเรียนดูนะคะ อ่าไม่ครูจัดทุกอย่าง เหตุทุกอย่างให้อยู่ในรูปและจัดผลให้อยู่ในรูปท่าแล้ว อ่า ก็ต้องก้อนหน้าเป็นจริง ก้อนหลังเป็นเท็จ แสดงว่าครูได้ค่าค่า p แล้ว ค่า p คือ t เพราะ not p ได้ f อ่าครูก็มาใส่ตรงนี้นะคะ p ครูต้องการให้นี้เป็น t แสดงว่า q ครูจะต้องเป็น t เป็น f ไม่ได้เด็ดขาดนะคะ เพราะฉะนั้นแสดงครูก็ได้ค่า q ค่า q ครูต้องการให้ก้อนนี้เป็น t แสดงว่า r ครูก็ต้องเป็น t เป็น f ไม่ได้ เพราะถ้าครูเป็น f เมื่อไหร่ก้อนนี้มันจะไม่ได้ตามที่เราต้องการ จากนั้นเราก็เอามาแทน ครูได้ค่า r คือ t เอามาจากตรงนี้นะคะ ทีนี้ครูอยากให้ก้อนนี้เป็น t แสดงว่า s ของคุณครูก็ต้องเป็น Not F ต้องรวมเป็น F ที not F มันจะได้ T ซึ่งมันได้ T ตรงกัน ขัดแย้งไหมคะแบบนี้ ไม่ขัดแย้ง ก็ไม่ขัดแย้งก็แปลว่าไม่สมเหตุสมผลค่ะ อาครูให้นักเรียน capture นะคะ นักเรียนกลับไปดูทบทวนหลายๆรอบนะคะ สรุปเอาเหตุทุกเหตุมาเชื่อมด้วยและ เอาผลมาเชื่อมด้วยถ้าแล้วนะคะ เหตุทุกเหตุมาเชื่อมด้วยและ เอาผลมาเชื่อมด้วยถ้าแล้วนะคะ ถ้าทำออกมาแล้วมันไม่ขัดแย้ง ไม่ขัดแย้ง ก็แสดงว่าไม่สมเหตุสมผล แต่ถ้าทำแล้วเธอขัดแย้ง ก็คือมันสมเหตุสมผลนะคะ โอเคนะคะ เด็กๆ ให้นักเรียนไปดูหลายๆข้อ ถ้าไม่เข้าใจเอามาถามครูอีกรอบนึงนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ